รสชาติเด็ดนะครับเผ็ดนิดหน่อยรสชาติ หมูลงไปเลย มะเขือเทศที่เราหั่นนะครับใส่ลงไปเลยครับ ที่เราหั่นไว้นะครับเทลงไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดน้ำพริกหมูนะครับผม สูตรแซ่บๆตามสไตล์บ้านๆชาวโคราชนะครับ มาดูส่วนประกอบนะครับผม ก็จะมีมะเขือเทศนะครับหั่นนะครับผมเป็นชิ้น แล้วแต่จะหั่นแบบไหนได้เลยนะครับ หมูเป็นหมูสับนะครับผม หอมกระเทียมหั่นนะครับ นี่ครับผมหัวหอมหั่น กระเทียมนะครับตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วผมจะใส่เนี่ยครับผม ใบมะกรูดซอยนิดนึงนะครับเพื่อความหอม เครื่องปรุงก็จะมีรสดี ผงชูรสนะครับ น้ำปลาแล้วก็พริกป่นนี่ครับพริกป่น บางคนอาจจะชอบ หวานนิดๆก็ใส่น้ำตาลได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเทน้ำมันพืชลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ คั่วจนกระเทียมหอมเหลืองนะครับผม นี่ครับ ใกล้หอมแล้วก็หอมแดงเลยครับใส่ลงไป นี่ครับ นี่ครับผม พอหอมใกล้สุกแล้วกระเทียมเหลืองหอมแล้วนะครับ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ อืม โอเคแล้วก็นี่ครับใส่หมูลงไปเลย แล้วก็นี่ครับใส่พริกป่นลงไปเลยครับ พอหมูเริ่มสุกก็ใส่พริกป่นลงไปครับ อืมครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอานี่ครับ หมูไปตำในครกอีกครั้งนะครับให้มันละเอียดนะครับผมผมเราคั่วเสร็จแล้วก็เอาไปตำในครกครับให้มันละเอียดนะครับ ตำเสร็จก็เอามาเทใส่กระทะอีกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ครับผม มะเขือเทศที่เราหั่นนะครับใส่ลงไปเลยครับ โอเคครับผมผัดจนมะเขือเทศเริ่มสุกแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มได้เลยครับตามความต้องการเลยครับ อืม มาครับผม ได้รสชาติแล้วเราก็จะมาปรุง รสชาติกันเลยครับผมนี่ครับผงชูรส น้ำตาลเล็กน้อยครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ ปรุงรสชาตินะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สุกเรียบร้อยนะครับนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม หอมกระเทียมที่เราหั่นไว้นะครับเทลงไปเลยครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อืม รสชาติเด็ดนะครับแซ่บๆตามสไตล์บ้านๆนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันนะครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเมนูง่ายๆนะครับผม สำหรับอาหารเย็นเรานะครับ ผัดน้ำพริกหมูนะครับผม สูตรโคราชแซ่บๆนะครับ นี่ครับตามสไตล์บ้านๆโอสายลุยนะครับผม รสชาติเด็ดนะครับเผ็ดนิดหน่อยรสชาติแซ่บแซ่บนะครับ มากินด้วยกันนะครับผมเพื่อนๆนี่ครับ สุดยอดครับผม ดูตอนหมูนะครับนี่ หอมนะครับผมกำลังร้อนๆนะครับ โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยโดยการกดกระดิ่งนะครับกดถูกใจและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับผมคือกดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเมนูหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผม สำหรับเมนูนี้ก็ขอไปกินก่อนนะครับแซ่บๆนัวๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม